สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
เจอกันวันศุกร์แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันลอยกระทงแล้วนะคะ คืนนี้ใครไปลอยกระทงกับคุณพ่อคุณแม่บ้างเอ่ย เอ๊ะแล้วจะไปที่ไหนกันดีคะ วันนี้คุณครูจะพูดถึงสถานที่จัดงานวันลอยกระทงค่ะ ครูโสอยากเล่าเมื่อปีที่แล้วนะคะ ครูโสไปลอยกระทงกับครอบครัวที่วัดบางปูดค่ะ วัดบางปูดเนี่ยตั้งอยู่ที่ชายแม่น้ำบางปะกง ครูโสจำได้เลยวัดเนี่ยสวยมากเลย แล้วก็จะมีหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่นะคะ อยู่ชายแม่น้ำซึ่งวันนั้นนะครูโสก็จะไปปิดทองหลวงพ่อที่นั่น แล้วก็ลอยกระทงที่ท่าน้ำนะคะ แล้วก็มีการซื้อของกินเล่นกันกับครอบครัวค่ะ แล้วก็คิดว่าปีเนี้ยจะไปที่วัดบางปูดอีกเพราะว่าคนมันไม่เยอะมากนะคะ แล้วครูออนล่ะคะไปที่ไหนมา
ครูออนไปวัดสมานมาค่ะ วัดสมานก็จะมีของขายมีลิเก
อืม
แล้วก็ครูออนก็จะพาลูกสองคนของครูออนเนี่ยไปดูกระทงกลางน้ำกลางแม่น้ำของวัดสมานค่ะ
อืม
จะมีกระทงกระทงใหญ่อยู่
ค่ะ อ๋อแล้วปีนี้ไปไหนคะ
ปีนี้ครูออนคิดว่าจะไปเทศบาลแปลงยาวค่ะ เพราะว่าคนไม่เยอะ
อืม
เพราะปีนี้มันช่วงโควิดด้วยค่ะ
ค่ะเด็กๆก็จะเห็นได้ไหมคะว่าสถานที่ต่างๆที่จัดลอยกระทงเนี่ยก็จะมีได้เยอะแยะเลย แต่ว่าก็ต้องมีแม่น้ำ
ใช่ค่ะ
มีแหล่งน้ำเพื่อให้เป็นที่เราลอยกระทงได้ เด็กเรามาดูภาพกันนะคะ นี่ค่ะ อย่างภาพนี้ก็จะเป็นที่ ชายแม่น้ำของ ตามแต่ละหมู่บ้านเนาะเขาก็จะมาลอยกระทงกันที่ชายแม่น้ำนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เห็นไหมคะลอยกระทงเต็มเลย จุดธูปจุดเทียนสวยงามนะคะ ส่วนตรงนี้ อุ้ยครูออน ทะเลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวอันนี้เขาไปลอยลอยกระทงที่ชายทะเลเลยค่ะ
อันนี้คือทะเล
สงสัยจะเป็นบางแสนเด็กเคยไปไหมคะ อ่าแล้วภาพนี้นะคะ อันนี้เป็นที่วัดนะคะ มีการจัดให้มีที่ลอยกระทงในวัดเลยค่ะ มีน้ำมีบ่อน้ำตรงนี้นะคะ ก็สามารถลอยได้ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นคลองนะคะ เพราะว่ามีต้นไม้อยู่ใกล้ๆบ้านเราเลยนะคะ ก็สามารถไปลอยได้ เพราะฉะนั้นการลอยกระทงเนี่ยลอยได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำบ่อครูแล้วก็คลองนะคะ แม่น้ำชายทะเลก็ลอยได้หมดเลยเห็นไหมคะ ไปลอยด้วยกัน แล้วก็มีการจัดกิจกรรมรื่นเริงต่างๆ แต่ที่สำคัญเลยสถานที่จัดว่าลอยกระทงเนี่ยคือแหล่งน้ำและเด็กอย่าลืมนะ อย่าทิ้งขยะลงในแม่น้ำนะคะ ก่อนลอยกระทงก็ขอให้เด็กๆตั้งจิตอธิษฐาน ให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของครอบครัวเด็กๆด้วยนะคะ แล้วคืนนี้เด็กๆก็จะได้ไปลอยกระทงกับคุณพ่อคุณแม่อย่างมีความสุขเลย ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมสวม
หน้ากากแมสค่ะ
แมสนะคะหน้ากากอนามัยไปด้วย ล้างมือบ่อยๆ เอาสเปรย์ติดไปด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ยังมีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อยู่นะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ เด็กๆ แล้วก็วันนี้สัปดาห์ที่
สามสิบค่ะ
สามสิบ ในหน่วยวันลอยกระทง
วันลอยกระทง
ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ขอให้เด็กๆสนุกสนาน happy กับการลอยกระทงในค่ำคืนนี้นะคะ วันนี้ครูสวยและครูออนขอลาไปก่อน สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ